สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ไม่ได้เจอกันซะนาน วันนี้คุณเนยมีเพลงมาให้เด็กๆฟังนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแอปจะพาเด็กๆไปรู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ชนิดนี้ก็คือแป้นพิมพ์ค่ะ ครูแอปจึงมีเพลงแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดมาให้เด็กๆได้ร้องกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงกันเลยค่ะ แป้นพิมพ์คีย์บอร์ด แป้นพิมพ์คีย์บอร์ด เรามารู้จัก เรามารู้จัก นี่ปุ่ม delete นี่ปุ่ม delete เขาเอาไว้ลบ เขาเอาไว้ลบ นี่ปุ่ม enter นี่ปุ่ม enter จะมีสองที่ จะมีสองที่ พอกดลงไป พอกดลงไป ขึ้นบรรทัดใหม่ ขึ้นบรรทัดใหม่ อันแถบยาวๆ อันแถบยาวๆ คือ space bar คือ space bar เอาไว้เว้นวรรค เอาไว้เว้นวรรค สี่ปุ่มตรงนี้ สี่ปุ่มตรงนี้ เขาเรียก arrow เขาเรียก arrow ขึ้นบนลงล่าง ขึ้นบนลงล่าง ไปซ้ายไปขวา ไปซ้ายไปขวา กำหนดทิศทาง กำหนดทิศทาง จำไว้ขึ้นใจ จำไว้ขึ้นใจ
กดลงไปแรงๆลูก กดนี่ไงนี่ไง เก่งมาก โอ้โห ไวเลย ไวเลย แสดงว่าดูฟังเพลงครูแอปแล้วจำได้เลยนะคะ อันนี้คือ คีย์บอร์ดใช่ไหมคะ คีย์บอร์ดของจริง คีย์บอร์ดเนี่ยมันมีประโยชน์ ปุ่มคำสั่งที่หนูทำไปเมื่อกี้เนี่ยนะ มันมีชื่อนะคะ มันมีชื่อ เอ๊ะ เปิดเพลงครูแอปอีกทีสิ เอาทีละตอนนะคะ มันมีชื่อนะ อันนี้เขาเรียกว่าคีย์บอร์ด คีย์บอร์ด ปุ่มแรก ปุ่มอะไร ลองให้ครูแอปดูสิ
เรามารู้จักเรามารู้จัก
ดูนะคะ
นี่ปุ่ม delete นี่ปุ่ม delete
หยุดหยุด อันเนี้ย ปุ่มเนี้ย ปุ่ม delete เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นยัง เห็นยัง นะ ปุ่ม delete ปุ่ม delete เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ลบ
โอ้โห เยี่ยมมากเลย เอาไว้ลบ นะ เวลาเราพิมพ์ผิดเราก็กดปุ่ม delete ใช่ไหมคะ อ่ะ ปุ่มต่อไป
นี่ปุ่ม enter นี่ปุ่ม
ปุ่มนี้ปุ่มใหญ่ไปเลย ปุ่มอะไรลูก ปุ่มอะไรคะ ปุ่ม enter enter ไว้ทำอะไรอ่ะ ฮะ enter ไว้ทำอะไร ไว้ทำอะไร อ่ะ ฟังครูแอปสิ
enter จะมีสองที่จะมีสองที่
มีสองที่
พอกดลงไปพอกดลงไป ขึ้นบรรทัดใหม่ขึ้นบรรทัดใหม่
หยุด ปุ่ม enter พอกดลงไปทำเพื่ออะไร
บรรทัด
ขึ้นบรรทัดใหม่ เวลาพิมพ์งานใช่ไหมคะ ขึ้น
ใหม่
ขึ้นบรรทัดใหม่ มันมีกี่ที่ลูกปุ่ม enter เนี่ย
สอง
สองที่ อันใหญ่กับอันยาวใช่ไหมคะ ต่อไปปุ่มต่อไปค่ะ
อันแถบยาวๆ อันแถบยาวๆ คือ space bar คือ space bar เอาไว้
อะไรนะ
Spacebar
อะไรคะ
Spacebar
เป็นยังไงรูปร่างมันเป็นยังไงกว่าเพื่อนเลย ยาวกว่าเพื่อนเลย เอาไว้ทำอะไร เอาไว้สต็อกเดี๋ยวดูนะ ถูกป่ะ เดี๋ยวครูแอปบอกเลยสิ
เว้นวรรคเอาไว้เว้นวรรค
หยุด
เอาไว้เว้นวรรค
เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้เว้นวรรค
เอาไว้เว้นวรรคเวลาเราเขียนเขียนพิมพ์พิมพ์มันติดกันเป็นปื๊ดเลย อ่านไม่รู้เรื่อง
เอาไว้เว้นวรรค
ใช่ เอาไว้เว้นวรรคค่อยๆดูซิออ่างอยู่ไหน ปั๊บใช่ไหม ลองกดออ่าง แล้วตัวอะไรต่อไปคะ
นอหนู
นอหนูอยู่ไหน นอหนูอยู่ไหนนี่ใช่ไหมคะกด แล้วอันนี้ไม้อะไร
ไม่หันอากาศ
ไม้หันอากาศอยู่ไหน ใช่ไหมคะ ใช่ไหมอันนี้ กดค่ะ กดนอหนูเมื่อกี้นี่อยู่ไหน จำได้ยังเมื่อกี้อยู่ไหน อยู่ไหน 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 ดูสิคะ เดี๋ยวคุณเนยบอกรอบแรก เดี๋ยวหนูกดเองนะ วิธีกดทอทงหนูต้องกดตรงนี้ก่อนเขาเรียกว่าชิปกดลงปุ๊บแล้วถึงจะกดทอ ทงถ้าหนูไม่กดมันจะกลายเป็นสระอะนะลูกนะอ่ะกดที่ลองกดที่กดชิปก่อน ชิปลงแล้วกดทอทงเยี่ยมมากแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็นออะไรนะ อ่ะนอหนูนอหนูอยู่ไหนคะ นี่ นอหนูไม่ต้องกดชิปเพราะว่านอหนูมันอยู่ข้างล่างแล้วนั่นค่ะ กดใหม่กอไก่กดแล้วก็ปล่อย กอไก่อยู่ไหนเอ่ยปั๊บขึ้นยัง
แล้ว
เด็กๆเห็นยัง
แล้ว
พอกดกอไก่ก็ต้องขึ้นอะไร
กอไก่
ตัวต่อไปตัวอะไรลูก
ลาลิงค่ะ
รอเรือรอเรือเมื่อกี้มันอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะแรกๆหนูต้องหาได้หาช้าหน่อยไม่เป็นไรนะคะ อ้าวขึ้นอะไรแล้ว
รอเรือ
ขึ้นอะไรแล้วคะ
รอเรือ
รอเรือต่อไปตัวอะไรคะ
แล้วก็กอไก่อีกตัว
กอไก่อีกตัวหนึ่งอะไรอีก
แล้วก็มอม้า
มออะไรนะ
เดี๋ยวไป
กดอีกมอมาแล้วตัวอะไรตัวสุดท้ายคะ
ลาลิง
ลอลิงค่ะปั๊บ พอได้แล้วเมื่อกี้นี่คือตัวอักษรทีนี้คุณเนยอยากจะให้หนูขึ้นบรรทัดใหม่ หนูต้องกดตัวอะไรนะ Enter อยู่ไหน ถูกกด อ้าวขึ้นบรรทัดใหม่แล้ว ใบงานบนโต๊ะของเด็กๆนะ เด็กๆดูนะ ปุ่มแรกเด็กๆชี้ปุ่มแรกของตัวเองสิลูกปุ่มแรก
เจอแล้ว
เดี๋ยวตอบพร้อมๆกัน ปุ่มเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรลูกชื่อว่าอะไร ปุ่มอะไรเอ็นอะไรนะ
Enter
ปุ่มอะไรนะคะ เอ๋แล้วเขาใช้ทำอะไร
เลื่อนบรรทัด
ถูกต้องค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ปุ่ม enter คือขึ้นบรรทัดใหม่หรือเลื่อนบรรทัดต่อไปปุ่มที่สองเด็กๆชี้ปุ่มที่สองดิปุ่มที่สองอะดูที่หน้าตาเป็นไง น้องกรกมลอะเวลาเขาเขียนผิดนะแล้วเขาก็กดปุ่มลูกศรเนี่ย
ลบ
ทำอะไรคะ
ลบ
ตบมือหน่อยค่ะ ชื่อว่า ปุ่ม
ลบ
หรือปุ่ม delete อีกปุ่มหนึ่งนะคะเมื่อเรากดแล้วเกิดอะไรขึ้น
ลบ
ปุ่มเนี้ยกดแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ มันจะลบนะคะต่อไป ปุ่มที่สามอุ้ยยาวๆประจำง่ายมากเลย ปุ่มที่สามเรียกว่าปุ่มอะไรจ๊ะที่รัก
เอาไว้
อะไรนะ จำชื่อได้ เดี๋ยวต้องฟังเพลงครูแอปอีกรอบแต่ละมั้ง ปุ่มอะไรคะเด็ก
Spacebar
เยี่ยมมากอีกครั้งหนึ่งปุ่มอะไรลูก
Spacebar
space bar เอาไว้ทำอะไร
เอา
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเอาไว้เว้นวรรคนะคะ คุณยาวทำยังไงคุณยาวพี่เลี้ยงช่วยหน่อย
สวัสดีค่ะ ครูจีนะคะมาสอนพับเมาส์นิทานเรื่อง คุณสั้นคุณยาว เราจะใช้ขนาดกระดาษครึ่ง A4 นะคะ ตอนนี้คุณยาวมาแล้วค่ะ
คุณยาวคุณยาวพับครึ่งคุณยาว คุณยาว อ่ะคุณยาวทำคุณยาวก่อนลูกคุณยาวอยู่ไหน คุณยาวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อ่ะต่อไปใครมาต่อไป
คุณยาว
คุณยาวเสร็จแล้วคุณอะไรคุณสั้นอ่ะลองทำซิคุณสั้นพับครึ่งขึ้นไปพับขึ้นไปค่ะ อ่ะคลี่ออกมาก่อนแล้วก็พับครึ่งคุณ กดปุ่มนี้สิกดยังไง แล้วปุ่มนี้ล่ะคะแล้ว double click ทำไง double click ทำไงปุ่มเนี้ยกดสองครั้งปึ๊บปึ๊บเงี้ยลองกดดิปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้เขาจะ double click ใช่ไหมทีนี้เราจะเลื่อนนะลูกเลื่อนเลื่อนเลื่อนตรงลูกล้อทำไง โอ้โหเยี่ยมมากตบมือเพื่อนหน่อยจับเมาส์คุณเลยดูหน่อยสิมือไหนลูกมือขวา ทำยังไงทำยังไง อ๋อ ลองทำดิทำไป ดูสิปุ่มไหนอีกปุ่มไหนกดได้อีก ปุ่มไหนอีก ปุ่มไหนได้อีกปุ่มถ้ากดพร้อมๆกันมันจะได้ไหม กดพร้อมกันจะได้ไหมมันจะ error ใช่ไหมถ้าเราใช้เรากดทีละปุ่มปุ๊บ ปุ่มนี้ปุ๊บ กำอย่างนี้ จับอย่างนี้ แล้วเราเลื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเลื่อน นะลองทำดู เลื่อนที่เลื่อนมาแล้วลองหมุนที่หมุนหมุนมาเลื่อนปุ๊บเลื่อนมาตรง W กดคลิกหนึ่งครั้ง กด รอนะคะมันจะขึ้นแต่เพิ่งตอนช่วงนี้กดได้ไหมยังไม่ต้องกดเพราะมันมีอะไรอยู่หมุนอยู่แต่ว่าโหลดนะจบแล้ววันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคีย์บอร์ดวันนี้คุณเนยให้หนูเรียนรู้แค่จุด7คำสั่งนะคะ7อุปกรณ์ที่หนูควรรู้อันนี้อีกครั้งหนึ่งลูกยาวๆยาวๆเรียกว่าอะไร ดังๆเรียกว่าอะไร แล้วปุ่มนี้สองปุ่มเรียกว่า N อะไร Enter อันนี้ เครื่องหมาย
เครื่องหมาย
เครื่องหมายอะไรมันมีลูกศรย้อนกลับ แล้วก็สามารถ ลบทิ้งได้ด้วย ลบอักษรเรียกว่าอะไรคะ delete นะ T enter เครื่องหมายเรียกว่า enter enter ใช้ทำอะไรอ่ะ ใช้ทำอะไร อะไรคะ
เป็นบรรทัด
เปลี่ยนบรรทัดเปลี่ยน บรรทัด แล้ว
เราทำหน้า
เมื่อเรากดแล้วเกิดอะไรขึ้น
เขาก็อีกค่ะ
ขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ โอเค แล้วทีนี้ปุ่มอะไรเนี่ย
ผมเอาไว้รู้
เอาไว้ลบเก่งมากนะชื่อว่า delete นะลูกนะ ปุ่ม delete ใช้ทำอะไรนะ ลบอะไรนะ
เอาไว้รู้
เอาไว้ลบ